สวัสดีค่ะ น้องลูกไก่นะคะ อยู่ที่ เอ็ม จี ช.เอราวัณค่ะ อยู่กับกระบะพันยักษ์คันนี้เลยค่ะ น้องลูกไก่นะคะ วันนี้จะพามาชมกันเลยค่ะ จะพามาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Giant Cab นะคะ แกรนดีนั่นเองค่ะ เข้าใจง่ายๆนั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะแคปยกสูง รุ่นเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ราคากันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลดเป็นแสน แล้วก็แคมเปญดาวน้อย ผ่อนน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกค้านะคะ คอยฟังท้ายคลิปนี้นะคะ ว่าน้องลูกไก่นะคะ จะจัดแคมเปญโปรโมชั่นรายพิเศษให้ลูกค้ามากมายเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าซื้อรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมตัวนี้เลยค่ะ กระจังหน้าสไตล์โมเดิร์นค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ ยังมีไฟหน้าไฟหน้าแบบ daytime นะคะ แล้วยังไม่พอไฟหน้ายังเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ เป็นยาง กู๊ดเยียนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ ขนาดยางที่ สองสี่ห้า นะคะ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ ของเรานะคะ เดี๋ยวลูกค้าถัดมาอีกนิดนึงนะคะ กระจกที่ครอบกระจกมองข้างของเรานะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วยังไม่พอไฟเลี้ยวนะคะ ยังเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมมือจับประตูโครเมียมนะคะ อ่าแล้วก็มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นแกนรุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลูกค้านะคะ ดูด้านกระบะนิดนึงนะคะ กระบะของเรานะคะบอกเลยว่าใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ในบรรดารถกระบะนะคะ ขนาดกระบะของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตรนะคะ ยาวมากเลยนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะเลยนะคะสำหรับ อ่ารุ่นนะคะ Giant Cab ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมตัวนี้เลยค่ะ กล้องถอยหลังนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้แล้วยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกันชนท้ายเข้ารูปนะคะ แล้วยังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะค่ะ ก็สัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าดูง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าแกรนแกนก็คือยกสูงของรุ่นนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องไก่นะคะ จะพาชมภายในกันนะคะ อ่าอันนี้เป็นแคปแบบเปิดได้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในสำหรับภายในรถรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยยังไม่พอนะคะสำหรับออปชันนะคะ ออปชันรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะอ่าแล้วยังไม่พอนะคะ หน้าจอของเขานะคะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ touch screen ขนาด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ มาตรมาตรวัดเรือนไมล์นะคะ เป็นมาตรวัดตัวนี้เป็นมาตรวัด อัจฉริยะด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีที่ วางแก้วมาให้ด้วยนะคะอ่าตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของเรานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถนะคะ ปรับสูงต่ำของไฟหน้าได้นะคะศูนย์ถึงสามนะคะสามระดับเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะหรูหรามากเลยนะคะ ภายในของเรานะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ว่าภายในเนี่ยเดินด้ายเดินตะเข็บนะคะ ละเอียดมากแล้วก็หรูหรามากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น้องลูกไก่นำเสนอนะคะรถกระบะนะคะ Xpander ของเรานะคะนำเสนอมากๆเลยนะคะ มีดิสเบรกมาทั้งหมดสี่ล้อเลยค่ะ ซึ่งเป็นกระบะยี่ห้อเดียวนะคะ ที่ให้ดิสสี่ล้อมาค่ะ น้องลูกไก่นะคะ ขอนำเสนออีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับรุ่น Xpander ของเรานะคะ มาพร้อมนี่ค่ะ โช้คอัพไฮดรอลิกมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองพัน เทอร์โบนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ค่ะมาถึงช่วงเวลาที่น้องลูกไก่ได้สัญญาไว้นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็น Giant Giant Cab นะคะ แกรนดีนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้น้องลูกไก่ไม่ขายแน่นอนค่ะ ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ เรายังมีแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ดาวเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ พร้อมของแถมนะคะ สุดอลังการเลยนะคะ น้องลูกไก่เตรียมไว้ให้เลยนะคะ อีก สามสิบห้า รายการค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับรถรุ่นนี้นะคะ แคปยกสูงนะคะ ราคาเท่านี้นะคะ ดาวเท่านี้นะคะ แล้วก็ผ่อนเท่านี้นะคะ ซื้อรถง่ายๆเลยนะคะ ซื้อกับน้องลูกไก่ เอ็ม จี ชอเรวันนะคะ ลูกค้าคะของน้องลูกไก่นะคะ มีบริการนะคะ ส่งรถนะคะ ฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ ของเรานะคะยังรับจองออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ จัดส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านลูกค้าด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากแคมเปญดีๆไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องลูกไก่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ